งานเปิดโลกกิจกรรมครั้งที่สอง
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 งานเปิดโลกกิจกรรมครั้งที่สอง มหัศจรรย์สีสันชมรมแห่งท้องทุ่งสวนรังสิต สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ แปดนาฬิกาเป็นต้นไป โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต
ภายในงานนะคะ ทุกคนก็จะได้พบกับการแสดงจากชมรมต่างๆ กิจกรรมสอยดาว วงดนตรีนะคะแล้วยังมีรำวงย้อนยุค และมีการจำหน่ายสินค้า หนึ่งชมรม หนึ่งผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกคนเนี่ยต้องแต่งชุดในธีมบ้านนารังสิต
มาเหอะ อยากเจอ